เนี่ยนี่สิหลายนะ
หญ้าหวานพันธุ์พิเศษแซ่บฮอดแซ่บแซ่บฮอดลำ
เอาหญ้าหวาน แต่พอดลำ
เบิ่งลำแก่ๆเนี่ยมันก็สิกิน
เอา เอานี่ เอากินลำอ่อนก่อนนี่เอานี่ ก็ถือว่า
สอบดู
ทดสอบเนี่ยเอา กินเข้าไป
เพื่อน
นี่แก้ต่อนะครับเด้อนี่
ยำ ยำต้วยๆเลยไหม
อันนี้ต่อครับเด้อนี่
สวัสดีครับ Kumviang Natural Farming นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้รู้จักกับวิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง หวานกรอบและวัวชอบกินนะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับก็คือวัวเหล่านี้เขากำลัง กินหญ้าหวานอิสราเอลอย่างอร่อยอร่อยนะครับซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยเป็นหญ้าซึ่งมีโปรตีนสูงมากนะครับคือมีโปรตีนถึง 20% นะครับ เมื่อเทียบกับหญ้าเนเปียแล้วเนี่ยเขาจะมี โปรตีนสูงเป็น 2 เท่าของหญ้าเนเปียนะครับเพราะว่าหญ้าเนเปียเนี่ย มีโปรตีนอยู่ประมาณ 10% นะครับ ซึ่ง ข้อดีของหญ้าหวานอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถตัดให้วัวกินได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าเครื่องสับนะครับก็คือ ลำต้นของเขาเนี่ยกรอบนะครับวัวสามารถเคี้ยวกินได้เลยนะครับและก็ยังมีรสหวานนะครับซึ่งทำให้เขาชื่นชอบนะครับแต่ถ้าเป็นหญ้าเนเปียเนี่ยลำต้นเขาจะแข็งกว่าเราจะต้องมีเครื่องสับนะครับเพื่อที่จะสับให้เขากินนะครับ ซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยก็เป็น หญ้าที่ปลูกง่ายนะครับให้ผลผลิตสูงนะครับผมเชื่อว่าผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงวัวควายนะครับหรือว่าแพะแกะเนี่ยหญ้าชนิดนี้ถือว่าเป็นหญ้าที่เหมาะสมมากนะครับ เพราะว่าปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับแล้วก็สัตว์ก็ชอบกินอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นหญ้าที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยควรหาพันธุ์ไปปลูกไว้ในฟาร์มของตัวเองนะครับเพื่อจะเป็นอาหารสัตว์นะครับให้เขากินได้อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ วิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับวันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆนะครับไปดูนะครับตั้งแต่ขั้นตอนต้นๆเลยนะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับก็คือ ทีมงานของเรานะครับกำลังตัดหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยให้วัวกินนะครับเราจะตัดเพียงส่วนบนนะครับส่วนด้านบน ซึ่งมีลักษณะกรอบแล้วก็นิ่มนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถตัดได้มากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะเหลือบางส่วนนะครับก็คือตอด้านล่างเนี่ยเพราะว่าเราจะเก็บเป็นท่อนพันธุ์นะครับเราจะตัด ด้านบนเขานะครับให้วัวกินนะครับส่วนด้านล่างก็ตัดเอาไปทำตอพันธุ์นะครับเพราะว่าด้านล่างเขามีความแก่พอนะครับแล้วก็มีตาที่สมบูรณ์เมื่อเรานำไปปลูกเนี่ย โอกาสรอดเนี่ยมันก็เกือบ 100% หรือว่า 100% เลยก็ว่าได้นะครับ เราจะเลือกนะครับเฉพาะ ตอที่มีความสมบูรณ์นะครับตาใหญ่นะครับลำใหญ่นะครับเพราะว่าเมื่อปลูกแล้วเนี่ยเขาก็จะงอกเร็วนะครับแล้วก็แตกกอดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับ ส่วนตอเล็กๆนะครับเราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้ให้เขาแตกนะครับเป็นกอหญ้ากอใหม่แล้วก็ เราก็จะสามารถเนี่ยตัดให้วัวกินได้ในรอบถัดไปนะครับอันนี้นะครับทีมงานของเราก็จะ ตัดนะครับตอหญ้าหวานที่มีลักษณะตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนำไปปลูกนะครับ เมื่อเราได้ท่อนพันธุ์เนี่ยจำนวนตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะ แกะนะครับใบแห้งของเขาออกนะครับจริงๆแล้วใบแห้งที่เราแกะออกเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะครับเพราะว่าสามารถให้วัวกินได้และวัวเขาชอบกินนะครับ
ตัดตัวมันยาวเด้อ
คุณค่าของเขาเนี่ย
ยาวหลายมันยากมันเฮ็ดยาก
ก็ ไม่ต่างจากฟางนะครับหรือว่าอาจจะมีประโยชน์กว่าฟางด้วยซ้ำไปคือแทนที่เราจะโยนทิ้งไปหรือเอาไปเผาไฟทิ้งนะครับเราก็จะแกะออกมาแล้วก็
แม่น
รวบรวมนะครับให้วัวกินแต่จริงๆแล้ววัวที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยเขาชื่นชอบมาก
ยาวเด้ก็บ่ได้หลายเด้ เพราะของเขาคืบเดียวนึง
เขาก็จะตามมากินถึงที่นะครับไม่ต้อง
เนี่ย
หอบไปให้เขากินนะครับนี่เขาก็จะเดินวนเวียนเข้ามากินเองนะครับแต่นี้เขาก็อาจจะกลัวคนอยู่ก็เลยไม่กล้าเดินเข้ามาทั้งที่เขาก็อยากจะเดินเข้ามานะครับ เพราะว่าเขาชื่นชอบกับหญ้าชนิดนี้มากนะครับ เมื่อเราแกะใบแห้งออกแล้วนะครับเราก็จะสับเป็นท่อนๆนะครับ
ท่อนพันท่อนงาม แต่อ้วน
ให้มีท่อนหนึ่งนี้ประมาณอย่างน้อย
อ้วนๆแล้วก็แท่งนอพร้อมเรียบร้อยเลย
นะครับ 3-4 ข้อตานะครับ
ไป
เราก็จะตัด
รถหลีข้างหลังเลย
ท่อนพันธุ์เหล่านี้นะครับ
ตามเล่น
ไปปลูกได้เลยแต่บางท่านเนี่ยก็อาจจะนำท่อนพันธุ์เนี่ยไปใส่กล่องหรือใส่ในกระสอบรดน้ำนะครับให้เขาแตกตานะครับหรืองอกรากออกมาก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกเพราะคิดว่าวิธีการแบบนั้นนะครับโอกาส
เสียบเอาเสียบเอาคือเฮาดำหน้าเขาเดียวติด นี่เรื่อง
งอกสูงนะครับ
พันไปเบิดเลย
แต่เท่าที่เราปลูกมานะครับวิธีการของเราเนี่ย เราใช้วิธีการง่ายๆครับเราตัดแล้วปลูกทันทีครับ
วิธีการปลูก
ก็ ง่ายๆเลยครับเราเตรียมแปลงโดยการไถนะครับ
ไว้นุ่มๆคักเลย
ให้ ดินเขานิ่มสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็บางจุดเนี่ยอาจจะไม่นิ่มด้วยซ้ำไปแต่ว่ามีลักษณะ นิ่มพอที่จะปักนะครับท่อนพันธุ์หญ้าลงได้วิธีการปลูกเราก็เพียงนำท่อนพันธุ์ที่ตัดมาแล้วนะครับ ปักลงไปในดินเลยนะครับปักในลักษณะเอียงประมาณ
ไปไผมา เขาปลูกมันสิไปง่ายๆเนี่ย มันมีรถอยู่บนขึ้นยาก
45 องศาโดยประมาณนะครับ
จังไดแกก็เอาไว้ปีหน้า
เราก็จะปักท่อนพันธุ์ลงไปเลยนะครับหรือว่าพื้นที่ของบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่
กลับรถไว้ ปลูกบ่ง่ายๆก่อน
ที่มีน้ำแฉะเหมือนอย่างของผมนะครับ ก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะครับก็เพียงแค่ใช้จอบขุดนะครับเป็นหลุมตื้นๆนะครับแล้วก็วางท่อนพันธุ์ลงไปแล้วก็
ไว้ไล่ให้ปลูกไว้บาทหาพันเด้ ตั้งกูแล้วปลูก ปลูกเลยบ่เคย
ใช้ดินกลบนะครับ แล้วก็ อาจจะรดน้ำหรือรอให้ฝนธรรมชาติลงมานะครับรดนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะงอกออกมาเองนะครับ แต่ว่าผมปลูกเนี่ยคือเป็นช่วงหน้าฝนก็คือ เมื่อวานเนี่ยฝนตกมาพอดีเลยนะครับ ก็ยังมีน้ำขังนะครับ ปลูกง่ายมากนะครับ ก็นำท่อนพันธุ์เนี่ยไป ปักลงเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ใช้ท่อนพันธุ์ปักลงไปใน
น้ำเป็นนม
ดินเลยนะครับ
เสียบเลย
เพียงเท่านี้เนี่ยเขาก็จะสามารถงอกมาเป็นหญ้าหวานให้เราได้ตัดเลี้ยงวัวควายหรือว่าแพะแกะของเราได้นะครับ
ติด
ซึ่งถือว่าเป็นการปลูกซึ่งง่ายมากนะครับ ซึ่งหลักการของเราเราปลูกเราไม่ได้เป็นแถวเป็นแนวนะครับ เราปลูก แบบง่ายนะครับและเร็วนะครับ เพราะว่าเราต้องการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ
ต้นแบบใดก็ปักเลย
อยากจะปลูกนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหากต้องการท่อนพันธุ์นะครับ
ปลูกบ่ยากจากหวาน งอกเลย
สามารถ ติดต่อมาที่เราได้นะครับที่เบอร์ 0802482833 นะครับ หรือว่า Line ID Kumviang นะครับหรือเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้เราชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่า
ต้นเด้
กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
มีหากอยู่คือเก่า เขามีหากอยู่
และเพื่อนๆสามารถติดตามผลงานต่างๆของเรานะครับ
เนี่ย
ได้ที่ช่อง
กินเสียบ
YouTube Kumviang Channel นะครับ หรือว่าทางเพจ
เลย
Facebook นะครับ Kumviang Natural Farming นะครับ ทางเรามี สาระดีๆ มากมายนะครับ
แท้
ไว้รอเพื่อนๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเข้าไปชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ